ครับก็สวัสดีน้องๆว่าที่ New RN ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่วิชา Adult นะครับ ในบทที่ 7 การพยาบาลผู้ป่วยมะเร็งในระยะเฉียบพลันวิกฤตแล้วก็เรื้อรังนะครับ ครับถ้าน้องๆได้กาง blueprint อยู่นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมดห้าหัวข้อย่อยใช่ไหมครับ ก็ได้แก่ 7.1 นะครับ Oncology Concept ก็คือเกี่ยวกับ concept การดูแลผู้ป่วยมะเร็งพวกนี้นะครับ 7.2 ก็คือ Death and Dying ก็คือการดูแลผู้ป่วย palliative care นะครับ ก็คือต้องทำยังไงให้ผู้ป่วยเนี่ยสุขสบายมากที่สุดนะครับ 7.3 ก็คือ chemotherapy นะครับ ก็คือการดูแลผู้ป่วยโดยการให้ยาเคมีบำบัดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ 7.4 จะเป็น radiation ก็คือการฉายรังสี แล้วก็หัวข้อ 7.5 นะครับ ที่ว่าออกข้อสอบเกือบทุกปีนะครับ ก็คือ CA breast นะครับ ครับสำหรับบทที่ 7 นี้ก็พี่ถือว่าเป็นบทที่เล็กพอสมควรนะครับ บทหนึ่งในวิชา Adult นะครับ ซึ่งก็อยากให้น้องได้จำทุกหัวข้อนะครับ เพราะว่ามันสามารถถ้าน้องจำได้มันสามารถนำไปสอบไปใช้ในทางทำข้อสอบนะครับ แล้วก็อาจจะช่วยให้น้องสอบผ่าน มีเกณฑ์สอบผ่านเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในบทนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เอาละครับ เราก็มาดูกันแต่ละหัวข้อย่อยกันเลยดีกว่านะครับ ครับ การพยาบาลผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งในระยะเฉียบพลันวิกฤตแล้วก็เรื้อรังนะครับ ก็มาดูความหมายก่อนนะครับ ความหมายก็คือผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะคุกคามชีวิตนะครับ หมายถึงผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคที่อาจจะไม่รักษาหายให้หายขาดได้นะครับ ผู้ป่วยที่มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแบบนี้นะครับ หรือผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิตนะครับ หรือว่า end of life ตรงนี้นะครับ การดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะครับ อันนี้ก็คือเป็น keyword palliative care นะครับ ตรงนี้ หมายถึงแนวทางปฏิบัติในการดูแลประคับประคองที่มุ่งให้ผู้ป่วยมีความสุขสบาย โดยให้ความสำคัญต่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ อันนี้เป็น keyword ของมันนะครับ ไม่พยายามเร่งรัดหรือว่าเหนี่ยวรั้งเกินไปนะครับ ซึ่งเรามาดูกันที่หัวข้อ การรักษาของยาของผู้ป่วยมะเร็งนะครับ เราจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือ radiotherapy นะครับ หรือว่ารังสีรักษานะครับ ก็คือการฉายรังสีภายนอกหรือว่า external radiation นะครับ โดยใช้รังสีครอบคลุมเนื้อที่ต้องการฉายนะครับ ใช้รักษาต่อเนื่องนาน 4-8 week สัปดาห์ละ 5 วันนะครับการฉายรังสีในร่างกายนะครับ เขาเรียกว่า internal radiation โดยการสอดกัมมันตรังสีพวกนี้นะเข้าไปที่อวัยวะที่เป็น CA ภายหลังที่เอาออกนะครับ จะไม่มีรังสีตกค้างในผู้ป่วย ระยะเวลาที่ใช้รักษาประมาณ 48-72 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งการพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีมีอะไรบ้างนะครับ ก็ อันดับแรกเลยผู้ป่วยจะอ่อนเพลียนะครับ ควรให้พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์พวกนี้นะครับ ส่งเสริมการสร้างเม็ดเลือดนะครับ เช่นรับประทานพวก ผักเครื่องในสัตว์นะครับ พวกนี้แล้วก็ผักใบเขียว 2ก็คืออาจจะมีอาการเบื่ออาหารได้นะครับ ควรรับประทานอาหารที่ว่ามีพลังงานสูงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการระคายเคืองเยื่อบุช่องปากได้นะครับ มีอาการปากแห้งเจ็บคอนะครับ กลืนลำบาก ก็ส่งเสริมให้รับประทาน จิบน้ำบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ปากชุ่มชื้นพวกนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ อย่างที่น้องทราบกันแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ใส่เสื้อผ้าที่นุ่มนะครับ รักษาผิวหนังบริเวณที่ฉายรังสีให้แห้ง เสมอนะครับ หากผิวหนังเปียกหรือเหงื่อออกมากให้ใช้ผ้านุ่มๆซับเบาๆให้แห้งนะครับ อันนี้ อาจโรยด้วยแป้งข้าวโพดได้นะครับ จำไว้ว่าแป้งข้าวโพดสามารถโรยได้ นะครับ ถ้าผู้ป่วยมีอาการคันอะไรแบบนี้ สามารถอาบน้ำได้แต่ต้องระวังไม่ให้ตำแหน่งฉายจางหายไปนะครับ มันจะมี จุดที่ว่าเขาวาดไว้สำหรับตำแหน่งที่ฉายแสงนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยเนี่ยอาจหลังฉายรังสีอาจทำให้ติดเชื้อได้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บุคคลที่มีโรคติดต่อพวกนี้นะครับ อาจจะมีอาการท้องเสียปวดท้องได้นะครับ ก็ควรให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่ายไขมันน้อยนะครับ หากถ่ายเหลวเกิน 5 ครั้งก็ให้ควรปรึกษาแพทย์นะครับ อันนี้ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบควรดื่มน้ำมากๆอย่างน้อย 2-3 ลิตร อันนี้ก็น่าจะทราบแล้วนะครับ ไม่มีน้ำมากหลักๆเลยคือ แป้งข้าวโพดเนี่ยครับที่ว่าสามารถใช้ทาได้แล้วก็ไม่ให้ บริเวณที่ว่าเขาขีดเส้นไว้นะครับ จางหายไปนะครับ โอเคครับ การฉายรังสีก็จบไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากมาก ต่อไปนะครับ CA breast CA breast นะครับ ก็สาเหตุ อายุในกลุ่มช่วง 25-30 ปีนะครับ แต่งงานแล้วหรือไม่มีลูก หรือว่าอาจจะมีลูกแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ หญิงหรือว่าอาจจะเป็นหญิงที่โสดมีโอกาสเป็นถึง 2 เท่าเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรีบหาแฟนนะฮะ คนที่โสดเป็นถึง 2 เท่านะครับ ประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นโรคนะครับ ก็ได้แก่ ครอบครัวที่แบบสายตรงนะ พ่อแม่แม่เป็นพี่สาวพวกนี้นะครับ เป็นฝ่ายหญิงมากกว่า นะครับ แล้วก็ประวัติเคยเป็น CA breast ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ประวัติ เป็นมีประจำเดือนครั้งแรกเมื่ออายุน้อย แล้วก็หมดประจำเดือนช้านะครับ อันนี้ก็สามารถเกิดได้ แล้วก็ ความเครียดพวกนี้ทานอาหารที่ว่าเป็นไขมันสูงก็อาจจะเกิด เป็น CA breast ได้นะครับ ก็คือหลักๆเลย อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นโรคมะเร็งทั่วไปที่ว่าน้องๆได้เคยทราบกันแล้วนะครับ ว่าผู้ป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยงพวกนี้คนในครอบครัวเคยเป็นโรคอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นได้มากขึ้นนะครับ อาการเป็นยังไง อาการก็คือคลำพบก้อนที่เต้านมนะครับก้อนที่พบมักจะเคลื่อนไหวได้แต่ไม่ปวด อันนี้คือ concept ของ CA breast อาการดึงรั้งที่เต้านมเมื่อเป็นนานก้อนจะโตคลำหรือว่ามองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เต้านมบวมนะครับ หรือว่าโตขึ้นมีลักษณะขรุขระคล้ายผิวส้ม มีเลือดหรือน้ำเหลืองออกจากหัวนมนะครับ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองรักแร้โต มีแผลเรื้อรังที่เต้านมนะครับ หัวนมหรือว่ารอบๆเต้านม ก้อนเนื้องอกแตกเป็นแผล ถ้าเป็นมากอาจจะทำให้ติดเชื้อแล้วก็มีกลิ่นเหม็นได้นะครับสำหรับ CA breast ตรงนี้ เรามาดูการรักษาด้วยนะครับ การรักษามีอะไรบ้าง ก็ได้แก่นะครับ 1. การผ่าตัดนะครับ 2. การให้ยาเคมีบำบัด 3. การใช้รังสีรักษานะครับ 4 ก็คือการให้ฮอร์โมนทดแทน เดี๋ยวจะพามาดูกันที่แต่ละหัวข้อกันเลยนะครับสำหรับหัวข้อวิธีแรกในการรักษาคือการผ่าตัดนะครับ อย่างที่น้องทราบน้องก็เคยได้ยินคำศัพท์นี้ใช่ไหมครับ ก็การทำ MRM อะไรแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ในการผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะครับ ครับวิธีการผ่าตัดก็คือยังตอนนี้คือมันใช้ได้หลายวิธีนะครับ แต่ว่าที่เราใช้นิยมใช้ก็คือการทำ modified radical mastectomy นะครับ ก็คือการทำ MRM มาดูกันที่หัวข้อ 1.1 กันก่อนนะครับ ก็คือตัดเฉพาะก้อนออกหรือว่า simple excision หรือว่า lumpectomy นะครับ or tumorectomy มันจะตามด้วยการฉายรังสีเฉพาะที่บริเวณเต้านมที่เหลือนะครับ รักแร้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมขนาด 4 เซนหรือว่าเล็กกว่านะครับ อันนี้ 1.2 นะครับ การตัดเนื้อบริเวณที่มีก้อนหรือว่า quadrantectomy or segmental mastectomy นะครับ มักจะเลาะเนื้อเยื่อใกล้เคียงออกแล้วก็ฉายแสงร่วมด้วย 1.3 นะครับตัดเฉพาะเต้านมออกหรือว่า simple or total mastectomy นะครับ ตามด้วยการฉายรังสีในกรณีที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคของมะเร็งเต้านมทั้งสองข้างนะสูงนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 1.4 ก็คือ การตัดเต้านมต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ pectoralis major นะครับ หรือว่าเรียกว่า modified radical mastectomy นะครับ ในกรณีที่ก้อนมีขนาด4เซนหรือว่าใหญ่กว่านะครับ เราก็จะใช้ MRM ในการผ่าตัด แล้วก็เรื่องของการลุกลามด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเลาะต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ด้วยสำหรับการผ่าตัดอย่างนี้หัวข้อ 1.5 นะครับ การตัดเต้านมต่อมน้ำเหลืองกล้ามเนื้อนะครับ pectoralis major แล้วก็ pectoralis minor ออกนะครับ หรือว่า radical mastectomy นะครับ ปัจจุบันเขาไม่นิยมทำกันแล้วอันนี้ก็ให้ดูผ่านๆนะครับ แต่ว่าเน้นหัวข้อที่ 1.4 เป็นหลักนะ ต่อมานะครับ การให้ฮอร์โมน ในกรณีที่พบว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากฮอร์โมนนะครับ อาจจะให้ยาต้านเอสโตรเจนนะครับ เช่น ทาโมซิเฟน แล้วก็ นาฟอกซาดีนนะครับ หรือตัดแหล่งผลิตฮอร์โมน เช่น ทำ oophorectomy ใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่าตัดต่อมหมวกไตต่อมใต้สมองนะครับ เป็นต้น ต่อมานะครับ อีกหัวข้อหนึ่งการให้ยาเคมีบำบัด เขาใช้อะไรครับ ยาต้านเซลล์มะเร็งก็คือเป็น 5 ฟลูโอยูราซิลนะครับ จะควบคุมการกระจายของมะเร็งปกติจะให้ใช้ร่วมกัน ยาหลักประกอบด้วย 5 ฟลูโอยูราซิลหรือว่า doxorubicin นะครับ doxorubicin อันนี้ที่ว่าเราใช้บ่อย หรือจะเป็น cyclophosphamide ร่วมกับ ฟลูโอโรยูราซิลนะครับ อันนี้เราไม่ต้องจำมาก แต่ว่าเราจำแค่ doxorubicin ที่ว่าเราเจอ ก่อนให้ doxo เราฉีด dexa ก่อนนะครับจำว่า doxo doxo แล้วก็ dexa dexa นะครับ เพื่อป้องกันอาการแพ้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการใช้ vincristine อันนี้มาอีกแล้วใช่ไหมครับ พวกตินทั้งหลายประคบร้อนประคบเย็นพวกนี้ที่ว่าอาจจะเกิด extravasation ได้นะครับ ที่ว่าพี่ได้สอนใน part ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ตรงนี้ ขอผ่านนะครับ ไม่มีอะไรมาก หัวข้อต่อไปนะครับ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ ให้การพยาบาลเพื่อส่งเสริมความสุขสบายพวกนี้นะครับ ก็ สังเกตแล้วก็บันทึก ลักษณะสีและความผิดปกติของก้อนเนื้องอกนะครับเต้านมหัวนมแล้วก็ผิวรอบๆหัวนม อาการแสบปวดบวมแดงพวกนี้นะครับ ก็ดูแลความสะอาด ให้การพยาบาลที่ได้รับการผ่าตัดดังนี้ก็คือก่อนผ่าตัดก็อธิบายพวกนี้นะครับ แผนการรักษาเตรียมความพร้อมผู้ป่วยนะครับ เตรียมผิวหนัง อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ข้อสอบไม่น่าจะเน้นนะครับ สภานี้น่าจะเน้นเกี่ยวกับการพยาบาลผู้ป่วย หลังทำ CA หลังทำ MRM อะไรพวกนี้นะ ผู้ป่วย CA breast ที่ว่าหลังทำ MRM นะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้น้องดูชัดๆหนึ่ง นะครับ อันนี้ คือเป็นหัวข้อของการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ เหมือนที่พี่ได้บอกใน ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิด extravasation เราควรทำยังไงใช่ไหมครับ ก็ถ้าเราให้ยาเคมีบำบัดแล้วเกิด extravasation นะครับ แล้วก็ขณะให้เรากลัวเรื่อง leak นะครับ สังเกตอาการปวดบวมแดงพวก phlebitis พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นอันดับแรกเลยเราหยุดยา1นะครับ 2ดูดยาออก 3ประคบเย็นนะครับ ยกเว้นพวก vincristine พวก tin ทั้งหลายจะประคบอุ่นแทนนะครับ อันนี้อยากให้จำไว้ด้วย ถ้าไม่ลงท้ายด้วย tin ก็ประคบเย็นนะครับ ผลข้างเคียงจากการให้ยาเคมีบำบัดก็อาจจะทำให้เกิดกดไขกระดูกได้นะครับ มีภาวะซีดเลือดออกง่ายพวกนี้นะครับ อันนี้คือ concept ของยาเคมีบำบัด ต่อมารังสีรักษานะครับ concept การดูแลเรากลัวเรื่องอะไรบ้างครับ ก็1นะครับ เส้นที่ตีไว้ต้องไม่ลบนะครับ เหมือนที่พี่บอกว่า คือเส้นห้ามจางครับ เพื่อฉายแสงได้ตรงตำแหน่งของพยาธิสภาพนะครับ แต่ว่าเราสามารถให้ทาแป้งข้าวโพดได้ใช่ไหมครับ 2ไม่ควรให้โดนน้ำกรณีโดนน้ำให้ซับให้แห้งห้ามเช็ดนะครับ 3ห้ามทาแป้งเด็ก เพราะว่ามีโลหะอยู่ แต่ทาแป้งข้าวโพดได้นะครับ 4ไม่ควรให้บริเวณนั้นระคายเคือง เช่น ไม่ใส่สร้อยไม่ใส่เสื้อรัดนะครับ กรณีฉายแสงที่ท้องต้องให้อาหารอ่อนย่อยง่าย เนื่องจากรังสีอาจทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวลดลงนะครับ อันนี้คือ concept ของ radiation อันนี้จะเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะสรุปเป็น concept ให้แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันจะเป็นเนื้อหาใหญ่ ๆ ที่ว่าอยากให้น้องดูเพราะว่ามันจะแบบแต่ละหัวข้อมันจะมีความละเอียดของมันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือสรุปเป็น concept ให้น้องได้ช่วยจำเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราต่อกันที่ CA breast ใช่ไหมครับ ว่าผู้ป่วยสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็การรักษามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งที่พี่ได้บอกไปก็คือการผ่าตัดเป็นข้อสอบชอบออกมากเลยนะครับ การทำ MRM นะครับ หลังผ่าตัดทันทีนะครับ เรากลัวเรื่องอะไร กลัวเรื่องบวมได้ง่ายนะครับ จากการตัดต่อมน้ำเหลืองบริเวณเต้านมนะครับ การพยาบาลที่สำคัญเลยก็คือ วางแขนสูงนะครับกำแบผ้าเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด พันปลายมือถึงต้นแขนนะครับ แล้วก็ 2-3 วันหลังผ่าตัดนะครับ เรากลัวเรื่องอะไร เรากลัวเรื่องข้อไหล่ติดนะครับคำแนะนำแล้วก็การใช้แขน เช่นการเสยผมนะครับ การยกแขนหวีผม เริ่มไต่ผนังสุดแขนชักรอกครับ โม่แป้งเป็นต้นพวกนี้ ก็คือ concept หลักๆใน 24 ชั่วโมงแรกเราก็กลัวเรื่องอาการบวมใช่ไหมครับ บวมเราก็ต้องเพิ่มการไหลเวียนเลือด ก็คือการวางแขนสูง การกำแบมือกระตุ้นบริเวณข้อมือพวกนี้นะครับ พอหลังจากผ่าตัดไป 2-3 วันเรากลัวเรื่องข้อไหล่ติด เราก็ต้องให้เอ็กซ์ไซส์ทั้งแขนอะไรแบบนี้นะครับ ที่ว่าเราผ่าข้างที่เราผ่านะครับครับ สำหรับบทนี้ก็เป็นบทหนึ่งที่ว่าหัวข้อไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆจำได้จำคอนเซปต์ได้แต่ละอย่างก็คือสามารถนำไปตอบในข้อสอบได้นะครับ ครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งบทสุดท้ายนะครับของวิชาอเดาก็คือการพยาบาลฉุกเฉินบาดเจ็บและสาธารณภัยสำหรับหัวข้อบทที่ 8 นี้ก็มันจะอยู่ในวิชาชุมชนด้วยนะครับ ก็สามารถนำมาช่วยเสริมความรู้ในวิชาอเดาด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวสำหรับบทที่ 8 พรุ่งนี้นะครับ พี่ก็ถ้าว่างนะครับ พี่ก็จะอัพคลิปลงให้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวถ้าน้องๆสงสัยหัวข้ออะไรหรือว่าบทอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ พี่จะไปศึกษาแล้วก็มาช่วยติวให้น้องๆนะครับ เพิ่มเติมครับก็อีกสอบสภาอีกไม่นานแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆอดทนนะครับ ตั้งใจแล้วก็ คือต้องสู้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือห้ามถอยแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ตั้งใจรับฟังนะครับ แล้วก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ